คุมค่าไฟอยู่หมัด เอกชนผลิตไฟฟ้าได้แค่ไหน สุดท้ายก็ต้องขายผ่านกฟผ.อยู่ดี หากดูมาตรา 56 แห่งรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 จะพบว่ามีการระบุถึงอำนาจที่รัฐต้องจัดการหรือดำเนินการ ให้มีสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของประชาชนอย่างทั่วถึง ซึ่งถือเป็นหนึ่งในความมั่นคงของประเทศ ที่แม้รัฐจะให้เอกชนเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของเกิน 51% ได้ ดังนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องของไฟฟ้าแล้ว แม้ว่าเอกชนจะเข้ามามีบทบาท โดยเฉพาะการผลิตไฟฟ้ามากขึ้น แต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบกติกา ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ซึ่งมีการวางแผนและกำหนดนโยบายโดยกพช และกำกับดูแลการประกอบกิจการโดยกกพ มีกฟผ.ทำหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการในส่วนของการซื้อและขายไฟฟ้า ส่วนการที่ผู้ประกอบการเอกชนเข้ามามีส่วนในการผลิตไฟฟ้าเกิดจากรัฐบาลในปี 2533 ที่ได้ให้การส่งเสริมเอกชนได้เข้ามามีบทบาทในการผลิตไฟฟ้า เพื่อจะเป็นการเพิ่มการแข่งขันในกิจการพลังงานไฟฟ้าทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และผู้บริโภคมีพลังงานไฟฟ้าใช้อย่างเพียงพอในราคาที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังจะเป็นการลดภาระการลงทุนของรัฐ และลดภาระหนี้สินของประเทศ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพียงแต่การลงทุนจากภาคเอกชนในการผลิตไฟฟ้านั้น รูปแบบของผู้ผลิต เช่น ไฟฟ้าอิสระหรือรายใหญ่ ต้องขายไฟฟ้าให้กับกฟผ.เท่านั้น และให้ออกระเบียบการรับซื้อไฟฟ้าจากผู้ผลิตรายเล็ก ซึ่งใช้พลังงานนอกรูปแบบ เป็นการแบ่งเบาภาระทางด้านการลงทุนของรัฐในระบบการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าด้วยสำหรับกฟผ.ได้ประกาศรับซื้อไฟจากเอกชนรายใหญ่เป็นครั้งแรกในปี 2537 ซึ่งปริมาณการรับซื้อไฟฟ้าจะอยู่ภายใต้มติเห็นชอบของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติมาจนถึงปัจจุบัน และคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลการประกอบกิจการพลังงาน อันหมายถึงกิจการไฟฟ้า กิจการก๊าซธรรมชาติ และกิจการระบบโครงข่ายพลังงาน โดยสภาพการที่เป็นอยู่ของกิจการไฟฟ้าทั้งระบบในปัจจุบันนี้ ถือว่ามีความเหมาะสมที่สุดกับบริบทของประเทศไทย เพราะกิจการไฟฟ้ายังคงอยู่ภายใต้การดูแลของรัฐ ด้วยความเป็นกิจการรัฐวิสาหกิจ และยังคงความมั่นคงในสถานภาพของพลังงานที่ดีเยี่ยมมาตลอด แตกต่างจากหลายประเทศที่มีปัญหาไฟฟ้าดับเป็นประจำ จนกระทบภาพรวมทางเศรษฐกิจ